โอ้โหยน้อชายเสียงนี้เด้อพ่อใหญ่ โอ้โหยน้อชายพ่อเขาแล้วสิเข่าป่าชมนก ชมนกฝูงกระเว้ามันขันกันนี้นั่นมันห้องหนูนั่งน้องมองไปกลางลาวฝูงกระเว้าหำห้องมันลองอยู่ดงขึ้นโคกส่งสิได้เอ่ยเพลงสับสลับเป็นลำวงคอยฟังเด้ออายสิบนิ้วละฉันขอวันทา สิบนิ้วละฉันขอวันทา คำคำละตะวันลับแสงตะวันแสงแดงพระจันทร์ขาวนวลอยากจะบอกกับพี่สักคำ อยากจะบอกกับพี่สักคำเชิญพ่องามคำมาลำวงคู่กันเด้อเด้ออายขันซ่องนายเสื้อมอมสิไปขดไปออมป้อมในสวมบีหาได้ว่าแล้วได้สิออกทาลำเพิ่นว่าแล้วได้ออกทาลำเพิ่นแล้วใส่กระโปรงเขินเขินสีหยางเวิ้นอยู่เทิงห่านสีหยางเวิ้นอยู่เทิงห่านเป็นจังไดพ่อใหญ่
อยู่ขี้บ่พี่
ถือขี้บ่พ่อใหญ่
แล้วถือขี้บ่ได้รับเพิ่นแล้ว
อืมมันเอไม่แน่
ว่าเขาเอิ้นเดินดงติส้มนกติ
ส้มนกจ้า
มันมีอันใดอีกในบัดนี้ลำเพิ่นบัดนี้หลังจากส้มนก
นี่เท่านี้ล่ะอาจารย์น้อยมาไว้มีแต่ไปบอกว่าในเรื่องว่าพระสีต้นนี่พาเข้าไปเล่นน้ำตัวเล่นน้ำ มันนี่นายพรานก็มาพอกันเลยมันมีแต่เดินก็
เดินติบัดนี้
บ่เดินก็นั่งเอกเขาล่ำไปนิดๆหน่อยๆมีกอง
เพิ่นเพิ่นแต่งก็บ่ค่อยให้เฮาดีเท่าใดนะจ้ะแต่งแต่งมีแต่แต่งโบราณเนี่ยบ่สัมผัสเท่าใดจ้ะแต่งแบบง่ายๆคือจังคือจังไอ้
อืม
เสนอเป็นลูกไผ่จังซี่อะ
อืม
โน่
พ่อเขาแล้วเดินไปแว่งเวียง ไว้ไว้ขอเป็นลูกไผ่ในเด้อเจ้าปู่เอ้ยเป็นลูกไผ่เมียปู่บ่สำคัญรีบมาตกลงกันผู้ลำวันนี้มีงานหนาให้ไปหาได้เด้อพอคณะสอบุญกว้างเพิ่นตั้งรับรองได้หาไปจำจื้อไว้ในเด้อพอพ่อเพิ่นสรรเสริญกะลำไม่จื้อจำเอาไว้ ในนามบ้านโน้นเมืองคำจำจื้อขอให้จำจื้อไว้ขันไปได้อย่าหลงว่าแล้วได้ว่าแล้วได้สิออกทาลำเพิ่นใส่กระโปรงเขินเขินให้หยางเวิ้นอยู่เทิงหานเทิงหานผู้เทิงหาน
แต่ใช้กระโปรงเขินๆยางเว้นเรื่องห่านเนี่ยมันเป็นมันเป็นสอยบัดจบ
จ้าสอยประจบเหมือนเลยแม่อาจารย์
ที่จริงกับมีที่จริงกับมีกระโปรงอีหลีหมอลำ
มัน มันกระโปรงเขินนี่เลยมันสิยางยางเวิ้นไปไปหมุนควงอยู่หน้าห้านแม่จ้า
ที่มาของลำเพลินกกขาขาวนี่
เออมันใส่กระโปรงเออนั่นแหละ
จ้า
นี่ติ
นี่แหละขัน
จ้า
บักคืนทั้งหลายนี่มักเบิ่งแมันบ่
ว่า อืม ขันว่าใส่กระโปรงบ่แม่นลำเพิ่น
ครับครับพยวัด
ครับ
จ้า
ซุ่มฮืนนี่มักเบิ่งแมันบ่
จ้า
โอ้ย
สมัยตะกี้มันมีคลิปติ
เพราะว่า เต้นไปมันบ่ล่ะอาจารย์เต้นไปไปปลายห่านกับไปหมุนควงเขาเห็นข้างในนี่เขาก็เฮ่จน
ซองเบิ่งส่งในเจ้าของน่ะ
ลำเพิ่น
จะเป็นลำเพลิน
แต่แย่นุ่งส่งแมันบ่
จ้า
นุ่งส่งแต่เขากับอุ้ยคัก
อู้
มัดเท่านั้น
ได้ติบ
ไอ้เจี๊ยบ
ได้ติบสีสลึงหนึ่ง
ตำรวจ
คณะหยังก็คณะของบ้าน
สอบุญกว้างเลิศลำเพลินจ้า
ป้าดแต่จักปีละแม่เจสอน
แต่พ่อสออัน เริ่มหัดสิบสาม
สองพันร้อยสิบสาม
สิบสามพศสองพันห้าร้อยสิบสาม
มันต้องสิบห้าไปแล้ว
สิบห้า
มันต้องยี่สิบห้า
สิบห้าสิบหกกะอุ้ยลำบดินเดชาไปประกวด
อืม
บดินเดชาไปประกวด
สอบุญกว้างลุงลำเพลินบ่หรือสอบุญกว้างซื่อ
เลิศเลิศ
เลิศลำเพลิน
เลิศลำเพลินแม่อาจารย์
สอบุญกว้างเลิศลำเพลิน
บ่ได้เป็นนางเอกน้ำเพลินดอกเป็นโตประกอบเป็นท่าสี
อ๋อเป็นสร้างก่อสร้าง
จ้า
ก็ทางท่าสี
สมัยตะกี้มันมีร้องเพลงบ่แม่
นี่
มีเสียงบ่ดีบ้องจ้าบ้องแล้ว
โอ้เพลงเพลงฮิต
สัญญาเดือนสาม
สมัยนั้นน่ะ
ยานอายบ่หักน้องจริง
อืม
มันสิจบบ่ล่ะอาจารย์ยานอายบ่หักน้องจริงยานอายทอดทิ้งไปหาแฟนใหม่
อืม
หากแม่นนี่ล่ะอาจารย์จังซี่ล่ะ
อืมเพลงอิหยังกับบ้องจ้าบ้องเพลงของผู้ใด
สัญญาเดือนสามเท่ง
ของบ้องจ้าบ้องของศักดิ์สยามตี
บ่แม่พี่สาว
ที่สามที่พี่ดาว
ของของพญาดาว
เออดาวมันดอนบ่จ้าบ่
อืมเล่นยังไงบ่
อาจารย์
โอ้สอบุญกว้างเลิศอิหยังก่อน
เลิศลำเพิ่น
สอบุญกว้างเลิศลำเพลิน
โอ้
ซุมื้อนี่คณะคณะเพิ่นเซาแต่ปีสองห้าเต็เหลือเหลือจักชีวิตซุ่มเล่นลำเพลินนำกันบ่ซั่นอยู่ในบ้านนี่
ลำ เหลือ พระเอกนางเอกตัวตลกผู้หนึ่งตลกผู้ชายตายไปแล้ว เหลือแล้วก็นางเอกแม่พญาก็ยังจ้า
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่พร้อมกันบ่
มาพร้อมกัน พร้อมกัน
พร้อมกันกับอ่อนตาสาวน้อยที่หลังคือเป็นเพื่อนกัน สาวน้อยเพชร
หมายถึงว่า
สาว
บ้านแพงเป็น
สาว
น้อยออก
เพื่อน
น้อยตั้งที่หลังติ
จาก อ่อนตาอ่อนตากับสาวบุญกวงนี่มาพร้อมกัน
พอรุ่นพอพอใหญ่
รุ่นพ่อบัดนี้ สาวน้อยจึงค่อยผู้ใหญ่การนี่จึงค่อยมาแยกจาก
เป็นอ่อนตา
อ่อนตาไปเป็นสาวน้อย
อืม
แต่ว่าลูกเต้าเขาเจ้าบ่ทันเห็นน่ะจัง เว้าก็เอ่ยชื่อถึงเพิ่นเนาะ
อืม
ตั้งพอผู้ใหญ่บ้านผู้ลูกชายเพิ่นกับ
เพิ่นบ่เกิดเพิ่นเกิด
คุณเออคุณโจบ่ทันเกิดคือว่าเว้าซะบ่แล้วก็สิว่าเฮาอวดตนเทียมทานนี่บ่แม่นก็กับ
อืม
หมอการนี่เป็นหมู่กัน
อืม
เล่นดนตรีนำกันแต่ลูกเต้าบ่ทันเกิด
แม่น
แต่ว่ามามาสาบสสาวเสียงเรื่องราวต่อเพิ่นก็ว่าพ่อกับพ่อเป็นเสี่ยวๆกันเด้อแต่สมัยเป็นบ่าว
อืม
พวกโตบ่ทันเกิดจังผู้ใหญ่บ้านยมโจนี่เขาเจ้าก็นับถือ
ครับ
นับถือพ่อใหญ่ออดคือกัน แต่ว่ากับหมู่การนี่เป็นหมู่เดียวกันผู้ใหญ่การ
อืม โอ้ยุคก่อนตัวเพิ่นโอ้
เออมาเล่นกับแกบเด้พ่อ
บ่แม่นธรรมดา
อืม
อ๋อพ่อการเนี่ยมาเล่นนำอยู่ติ
พ่อพ่อพ่อการได้มาเล่นกับแกบนำ
มาเล่นนำอยู่แต่กี้เล่นอยู่นี่
จ้า
อืมอยู่อยู่คณะเนี่ย
เล่นน้ำกันไปน้ำกัน
เออมาเล่นอยู่นี่
คณะสอบุญกว้างเนี่ย
เออเดี๋ยวมาเล่นสองพวงจึงว่าได้ย้ายไปอยู่
จ้า
ไปเขาเจ้าก็ จังว่าน่ะหมอลำคือยังพยายามบ่ล่ะเดี๋ยวก็คณะนั้นมาอับถอดไป
สองร้อยกว่าคณะเสียบ่นี่ว่าติ
เออผู้นั้นมาถอดไปผู้นี้มาถอดไปนี่พญาวัดนี่เล่นฮอดสารคามเด้
จ้า
อืม
แล้วก็ขวัญใจนครไทยยอดมงกุฎเพชรนี่เล่นมา
อืม
เว้าไม่คือไม่รุ่นแต่มันผู้ของจักแท้ๆสิมันตั้งรุ่นพญาออดลงมาเอา พญาออดขึ้นไปกันหลังจากต่ำกว่าพญาออดลงมาสิบ่มีผู้ฮู้
อืม
อืม
อื
เล่น
ม
อืม
รุ่นนั้นวันเถาะ
เออแต่ว่าบัดนี้นักดนตรีเพิ่นนักดนตรีอับ
ม่วน ม่วนคือหยังนี่
อภัพตัวซ้ำเขาเจ้าเอิ้นอีหยังล่ะ คันผู้ใดขาดจั่งค่อยมาเอิ้นไปเล่นก็เลยได้ไปเล่นหลายคณะ
ยังคอยมาเอิ้น
นักดนตรีถอด
เออนักดนตรีถอด
ค่าตัวนี้ค่าตัวยี่สิบ
อืม
บ่จะบอกให้
บาท
อืม
มันดีซุมื้อนี่นักดนตรีฟรีแลนซ์
อืม
นี่
ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์อือ
อิสระอิสระไงเป็นฟรีแลนซ์ไงผู้อยากเปิดได้เป็นฟรีแลนซ์
เออ นักดนตรีก็นักดนตรีปีละงาน
ปีละงาน
อืม
ซ่อม สิบสองเดือนสิบเอ็ดเดือน
เออมีงานเดียว
สำหรับงานเดียว
เออห้างเตียหารวิเศษศิลป์ก็เว้าถึงปัจจุบันนี้ปัจจุบันเฮา เก่งมากเกินไปบ่แม่นหุ่นหมอลำซุมื้อนี้เขาก็บ่เห็นแต่ว่าแต่กี้คันนัก
หารวิเศษศิลป์อุดรเตะ
ครับนั่นก็ได้ไปบ้านโนบ่เลี้ยวกุมภาวาเลี้ยวเอ่อโนนสะอาดไป
โนนสะอาดนี่แม่นบ่ ผมว่าว่า บ่พอเคยได้ไปเล่นอยู่เตะ
ไป
เล่นเป็นอีหยังตัวนี้
หาร บ่เล่นดนตรี
เล่นดนตรี
อืม
ผู้ผู้เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลัง คันแต่ว่าเขาเจ้าก็มีนักดนตรีอยู่แต่ว่าคันเขาเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซี้นะมันตรงกับงานเขาเจ้าไปบ่ได้เขาเจ้าก็มา
เอิ้นเฮานี่ละ
มามาเอิ้นไปบ่มาเอิ้นก็เอิ้นอยู่ห่าลางเที่ยบ่บ่แม่นจดหมายเดะห่าลางเที่ยก็ขึ้นรถมาเอิ้นกัน
ปานนั้นติว่า
อืม
คันขึ้นรถมาเอิ้นบ่ไปนำก็บ่แม่นแม่นบ่
แม่นห่าลางเที่ยเอารถไปรับเอาเลยจักเราสิอยู่บ่อยู่บุ
โอ้
คือว่าไปก็ไปเล่น
ซุมนั้นก็ตายเอาดับนะ
เออ นักดนตรีเพิ่นป่วยครับมันก็
รับงานไปแล้ว อืม
ต่อมาก็จั่งคุณแม่ประถมนี่ลูกเต้าเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยอยู่แต่กี้ผู้เป็นตำรวจแต่ว่าบ่จักดอกไปก็ส่วนมากมานัดกันแต่บ้านพักทำใจ ว่ามื้อนี้ไปเล่นนำประถมเด้อ
เจ้ารู้จักพระอาจารย์โทนบ่
แต่ว่าได้ยินชื่ออยู่บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
ผู้จัดการบ้านพักคำใจ
นี่โอ้รู้จักอ้ายบักเฒ่าน่ะ
นั่นล่ะอาจารย์โทนคนโต
อืมอืม
โจรท่าน
อา อ้ายบักเฒ่านั่นก็ สมัยก่อนก็พักอยู่บ้านพัก
โอ้แสดงว่าพ่อเคยไปอยู่บ้านพักคำใจ
อยู่จนขี้คร้านอยู่อยู่แต่สมัยยาคูขวดละสามบาทยังสามบาทเท่าเก่าอยู่
เออ
อืม
จุซุมื้อก็สามติ
จักเดี๋ยวบัดนี้โอ้มันมันเปลี่ยนเป็นหยังก่อ
ห้า ห้าบาทหกบาท
ยาคูแหม ติ
อื
หกบาทแล้ว
ม
สมัยแต่กี้
เดี๋ยวนี้ว่ามันเจ็ดบาทแล้วบ่
สาวยาคู ไปก็บ่ได้ดังนำเขาดอกว่าอยู่เบื้องหลังเล่นดนตรีม่วนเขาก็บ่ได้เห็นคนสมัยแต่กี้มันอยู่ไกลเบิ่ง
เอาเป็นโอกาสแล้วเด้นี่มาเฮ็ดยูทูบให้นี่
เออบัดนี้เออ
ให้ออกทางหน้าได้นี่
ไปเออแต่กี้บ่เล่นดนตรีก็เล่นไป แนวคนเบิ่งหมอลำสมัยก่อนเนาะเทิงนั่งคันนั่งแล้วผู้ที่มาเต้นหน้าร้านก็บ่เห็นเดะบาดนี้
อืมอืม
ก็ได้ยืนอยู่ทางหลังปานให้ว่าขอบสุดท้ายวันต่อไปลิงไส้เลยล่ะซุมซุมเบิ่งเรา
เออเออ
ซุมผู้เฒ่าผู้โถเขาเจ้าก็มากองทางหน้าซะกันนั่งนั่นล่ะ
อืม
หนึ่งหาญวิเศษศิลป์สองคุณแม่ประถมที่ไป
อืม
ประพันธ์มื้อนี้ไปหลายอยู่เดะแต่ว่าบ่ได้ไปเป็นอาชีพ
ประประพันธ์พ่อใหญ่ประพันธ์บัดคำเรียน
นั่นแหละไป
ประพันธ์ศิลป์เนี่ย
เออแต่ว่าหั้นมาขึ้นอยู่อ่า ร้านพัก
พอรวมมือเลยไปว่าเจ้า
อืม บ่ว่าบ่บ่ได้เข้า
เจ้าได้เบิ่งคลิปของพ่อใหญ่พันธ์บ่เมื่อวานผมว่า
บ่ทันได้เบิ่ง
อยู่ในช่องได้
ติ
ไปติดตามเอา
อืม ไปเป็นหยังกันแต่เลาเอ้าแม่นเลายังบ่หึ
ยัง
ประพันธ์แหม
ยัง
อืม
คลิปผมเพิ่งลงเมื่อก่อน
บ่ตัวเลาแหม
แม่นครับ
ติจั่งแม่ถมแต่กี้ก็แต่เลาบ่ทันได้แก่เนาะ
ครับ
เว้าซะบ่แล้วก็เอิ้นเพิ่นแม่แม่มาแต่ใดแต่ลูกเต้าเพิ่นบ่ทันนี่
เอาอันนี้ก็เป็น
อืม
เอ่อเรื่องเล่า เรื่องเล่าสมัยเก่าสมัยนู้นสอบุญกวาง
อืม ห้าร้อยสิบสามสิบสี่ไปเว้าว่าส่ำนั้นซะอืม
โอ้ อันนี้คือ หมอลำคณะสอสอบุญกว้างเลิศยังก่อนแม่
เลิศลำเพลิน
ลำเพลิน
เลิศลำเพลินนะครับสอสอบุญกว้างกับหยังก่อนยุค
อืม
กับออนตายุคนั้นออนตาพัฒนาลำเพลิน
ออนตาพัฒนาลำเพลิน
อืม
จ้า
อ้าเป็นชื่อที่คน
กูแข่ง
คู่แข่งกันที่สองคณะนี่
เป็น
บ่แม่นเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันไปพอใส่กับไป
อืม ก็
อยู่บ้านเดียวกันบ่เนี่ย
ไป
บ่นั่นบ้านแพงแหมก็พ่อใหญ่อ่อนเออ้
มัน โอ
คันคณะนี้ติดเพิ่นสิไปเอาคณะนั้น
บัดนี้ออกจากอ่อนตาแล้วจั่งมาเป็นสาวน้อยเธอเว้าอืม
คันคณะนี้ติดเพิ่นก็สิไปเอาผู้
ออนตายังก่อน
พัฒนาลำเพลิน
อ่อนตาพัฒนาลำเพลินนี่อยู่บ้านแพง
อืม
บ้านแพงจ้าต้นต้นตำรับ
บ้านของสาวน้อยซุมื้อนี้
อืม
จ้า
ต้นตำรับเป็นว่า
จ้า
อืม
แล้วกับสอบุญกวง
จ้าคู่กัน
ยุคนั้นคู่กัน
คู่กันไปใส่กัน
กันคณะหนึ่งติดกับไปคณะนั้น
จ้าคณะนั้น
หลังจากนั้นแล้วอีกโดนปานใดพ่อการแล้วจังมาตั้งสาวน้อย
ก็อ่อนตายุบ
อ๋อยุค
จ้ายุบหมอลำเหมิด
ปีสองห้าล่ะมั้งเนาะ
อ่า
เอาคันเว้าบ่ผิด
คือว่า
อืม
อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยถ้าว่าเราให้ข้อมูลอาจสิเป็นเท็จหรือเป็นจริงก็ได้
นางเอกแต่งงานนี่ยังแต่งงานนะ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า
ปีพศนั่นติ
ครับที่พอการเลามาตั้งสาวน้อยขึ้นมา
อื
แต่ว่าอันนี้ก็ข้อมูลหาสิเท็จจริงก็จั่งว่าไปสอบถามทาง
ม
คณะเพิ่นเบิ่ง
เป็นเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าครับมันบ่แม่น
เออเป็นเรื่องเล่าให้ฟัง
เรื่องจำ
แต่สมัยแต่กี้ห้าร้อยสิบสามสิบสี่นี่ก็เป็นคู่เป็นคู่กันกับส.บุญกวงหนึ่งจั่งคือว่าคู่กันคันเขามาจ้างลำเพลินส.บุญกวงเนาะติดงานก็เราก็แนะนำไปเด้อไปบ้านแพงเอาหาอ่อนตา
ม่วนแถมนะ
อืม
ลำเพลินแบบเดียวกันเขาเจ้าจึงได้ไป
อืม
หรือว่าบ้านอ่อนตานี่เต็มไปไปเบิ่งส.บุญกวงเด้อเลยบ้านนั้นไปอีกสมัยนั้น
เออ
ก็มีจั่งซี้ล่ะลำเพลินแต่กี้มันจ่อยกันมันบ่มีสำนักงาน
โอ้ค่าตัวบ่ได้เด้อาจารย์ผู้นักดนตรีสิได้ยี่สิบบาทพวกนักเต้นหมอลำนี่นางเอกพระเอกได้ยี่สิบบาทตัวประกอบบ่ได้หาเงินแถไปฟรีไป
แต่ค่ารถก็สี่ร้อยเนาะ
เพิ่นบ่ให้ติ
ม่วน มันบ่พอมีจ้าจ้างแปดร้อยจังซี่แม่จ้า
มันบ่มีมันบ่พอจ่ายกัน
จ้า
อืม
ซื้อน้ำมันค่ารถค่าหยังสิแล้วก็คันเหลือนั่นก็มาตัดกระโปรงให้
ใจสู้ซื่อซื่อแหมอืม
เออ
ถ้ามันเหลือหลายถ้าบ่เหลือก็บ่ได้มีกระโปรง จ้า
ปานนั้นน่ะใจมัก
ใจมักใจฮัก
แต่ว่าคันหมอลำคันบ่มีตัวนี้เนี่ยแสดงว่าหมอลำยังน้อยอยู่ แอคคอเดียน
อืม
สมัยนั้นซื้อก็บ่แพงดอกแต่ว่าแพงเท่ากับซุมื้อนี่ล่ะมันเป็นสี่พันห้า
อืม
ซื้อแล้วก็บ่เอ่ยชื่อร้านเพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้หยังเราเอ่ยแต่ยี่ห้อแอคคอเดียน
ผมรู้จักอยู่ล่ะ
เออ
<laughs> มองเดียวแล้วมัน
เออ <laughs> นั่นแหละ
ผมเบิดเงินน้ำหลายอยู่
เออ คันเขาเจ้าสิถามเราผู้เพิ่นมาจ้างมีแอคคอเดียนบ่สมัยแต่กี้
เออ
กับอั่นแต่กี้แซกก็บ่เอิ้นแซกเดะแต่ว่าแซกอยู่แต่ว่าเครื่องเป่านี่แต่ว่าบัดนี้เอิ้นลูกแซะแหมที่ว่าตบแจ้งแจ๊ะแจ้งแจ๊ะน่ะอาจารย์น้อยก็ ผู้ใส่ทำสิรู้จักอยู่ล่ะเนาะแม่นบ่
ครับครับ
นั่นล่ะ สังแต่พออยู่เฮือนเขาเลยว่ามีฮอดแซกว่าซั่นว่า
อืม
ธรรมศาสตร์แล้วบ่รู้จักผู้มาจ้างโอ้จักโตล่ะพอสี่โตว่าซั่นว่า
เออ
บัดไปแล้วว่าเอาพอใส่แล้วว่าแซกโซแซกเป่ามันบ่แม่นแซกน้ำเคาะแหมว่าซั่นแล้วบ่รู้จักชื่อมัน <laughs> โอ้โห เกือบเขาบ่ให้ลำจานน้อยโอ้ยบ่รู้จัก
ครับ
เออไปลำทั้งแถวกาฬสินธุ์พุ่นแล้ว
อืม
ใส่แล้วอันเครื่องเป่าก็ใส่แล้วเอ้าเครื่องเป่าบ่มีตัวว่าซั่นผู้เฒ่าพ่อว่ามีแต่แอคคอเดียนเอ้าคือมื้อไปทำสัญญากันคือว่ามีฮอดแซก แซกก็นี่แหล้วแนวคอปอกๆนี่แหล้วว่าซั่นนี่แหละมันได้เอิ้น ฉายามาจากนั้นมาเลย อืม
เรียนอยู่จักปีแม่เกสรจังได้ค่าตัว
มันบ่ได้ดอกมันเป็นลูกสาวหัวหน้า
อัน
อ๋อ
<laughs>
โอ้อยู่ในนี่ผมคุยกับลูกสาวหัวหน้าหมอลำตินี่
โอ้
เป็นลูกสาวอยู่แม่นเพื่อนก็บ่ได้คือกันแต่ตัวประกอบสิได้แต่นางเอกพระเอกนะจ้า
โอ้ตอนนี้เรากำลังคุยกับอดีตลูกสาวของคณะลำ
อืม
ลำเพลินต้นตำรับล่ะจ้า
เพลิน ต้นตำรับสอบุญกว้าง
จ้า
นะครับ
อืม
อ่า โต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 
บ่ได้เป็นนางเอกนางหยังนำเพิ่นดอกนางเอกก็ไปจ้า
ว่าอยู่บ้านไหนบอกไงบ้านโนนเมืองตัว
วันนี้คณะสอบุญกว้างนี่อยู่บ้านนี้หยัง
บ้านโนนเมือง
อยู่บ้านโนนเมืองจ้าตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้า
ตำบล ตายมาฮอดขุมลำเพลินนี่ดีตัวนี้
จ้า
ของเมืองเรานี่อีดีตัวนี้
นางเอกก็ยังอยู่เด้อจ้าเป็นพี่สะใภ้
เราล่ำได้บ่
โอ้ยลำเสียงดีม่วนจ้า
อยู่
เดี๋ยวสิให้เราไปหา
อยู่อยู่ขอนแก่นอยู่ขอนแก่น
จักมือ
อืม
กันเรามาเด้
จ้ากับพี่ชาย
ขายของอยู่บ้านแดงตำ
อืมบ้านแดงไหน
อำ นี่แดงน้อยนี่เอาแดงใหญ่อันเลาะหนองมงเฮานี่แหมบ่แม่นฝั่งพุ่นเด้นี่นี่
นี่แม่ดอนแดง
สุดเขตขอนแก่นพอดีอือ
สว่างนี่แม่จ้า
อ๋อครับครับ
มันสว่างนี่จ้ะ
อำเภอเมืองนี่อำเภอเมือง
เดี๋ยวนะครับคันมีโอกาสสินำห้อยสอบุญกว้าง
อืม
ม่วน
นะครับ
พระเอกพระเอกก็ยังจ้ะ
นะครับอยู่กับ ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับว่าสิให้เจาะชีวิตต้นตำนานสายลำเพิ่นอีกคณะหนึ่งบสบุญกว้างผมก็เพิ่งมีข้อมูลมื้อนี้ล่ะ นะครับสิพาพ่อเหย้าเรามาเสาะหาอยู่จักมืออยู่ดอก
อืมแม่น
นะครับสอบุญกว้าง แสดงว่าแม่เกสรให้ข้อมูลเรื่องสอบุญกว้างได้ละเอียดยิบเลยนี่ครับ
จ้ะได้เลยจ้ะ
คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ซะเกินเดี๋ยวคลิปรุ่นจังสิมาเปิดเปลือกกับพ่อเหย้าเล่า เรื่องสอบุญกว้างเนาะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับ
เจอบายนะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ